One, two, three, four. Four, three, two, one.
มาทุกคนไปแปลได้กับน้องอุ้ยด้วยนะครับน้องอุ้ยฝากเอ่อทิ้งท้ายนะครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังต่อสู้อยู่หน่อย
ค่ะก็
ของพี่จานี่
อยากให้ทุกคนสู้อะค่ะ เพราะว่าเห็นพี่ๆเก่งมากเลยก็มีกำลังใจด้วยจากจากคนที่มาแชร์อะค่ะ แล้วก็
วยอะไรอย่างเงี้ยครับ <chuckles>
ยอดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนาะก็ทำต่อไปนะเพราะว่าเออเราทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ว่าเชื่อว่าถ้าลดไขมันไปเพิ่มกล้ามเนื้อไปลดไขมันไปเพิ่มกล้ามเนื้อไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักแบบไม่เหี่ยวไม่โทรมได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับผม
ก็ไม่ต้องเร่งในการลดน้ำหนักนะครับเพราะว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยไม่สามารถที่ลดเร็วและไม่เหี่ยวได้นะเพราะฉะนั้นการเพิ่มกล้ามเนื้อการออกกำลังกายสำคัญมากไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวลดแล้วตัวมันจะเหี่ยวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วค่อยๆทำไปนะลดค่อยๆลดนะครับลดช้าๆแต่ว่าลดและปลอดภัยอันนี้ดีสุดเนาะ
ครับ ครับผม
ฝากกำลังใจให้กับเพื่อนๆหน่อยครับ
อา ผมขอเป็นกำลังใจให้เพื่อน ๆ ที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ ให้ดูผมเป็นตัวอย่างนะ ผมน้ำหนักเกือบ ร้อยเจ็ดสิบสอง โล ตอนนี้ผมเหลือ ร้อย ประมาณ ร้อยห้าสิบ ต้น ๆ แล้ว
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ผมอยากเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อน ๆ ที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ หันมาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ เพราะว่าตัวผมเองอะ กินยาลดความ เอ๊ย กินยาลดอะไรนะ ลดความดัน เบาหวาน จนหมอบอกว่า ถ้าคุณไม่ลดน้ำหนัก คุณจะมีอายุไม่ถึง สามสิบ ปี มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผมต้องมาลดน้ำหนัก
โอ้
ดูแลตัวเอง และอย่างหนึ่งผมอยากอยู่กับพ่อแม่ไปนาน ๆ มีอนาคตที่ดีกว่านี้ การงานมั่นคงครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการลดน้ำหนัก
โห
แล้วก็สู้ไปกับผมนะครับ สวัสดีคร
ยัอดสุดยอดเป็นกำลังใจให้ครับโอ้โหสู้ๆนะ
บ <chuckles>
fighting นะโอ้โหดีมากเลยนะครับ
ครับ
สุดยอดเลยนะก็อย่างที่พวกเราเห็นเนาะเพราะว่าการที่เรามีน้ำหนักตัวที่มากเนี่ยมันก็เสี่ยงมากเลยเนาะแต่การเป็นโรคนะครับดังนั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันนะครับตั้งใจลดไปด้วยกันนะครับผมเนาะเพื่อจะได้ไม่เป็น เอ็น ซี ดี นะครับเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งนะครับต่างๆเนาะอ่ะคนต่อไปเลยครับผมขอบคุณครับโอเคไปที่แอนเลยคุณแอนอยู่ไหมคุณแอน
ดีค่ะ
แอนมาแวะโอ้โหมาอีกแล้วนะครับสีสันอ้าวคุณแอนคุณแอนแนะนำตัวหน่อยจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแอนนะคะเป็นพยาบาลอยู่ค่ะ
อ้าวคุณแอนพยาบาลจังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่ชลบุรีเนี่ยแหละค่ะศรีราชา
อ้าว อยู่ศรีราชาโอ้โหอยู่ใกล้ๆกันนี่เองโอเคนะครับผมคุณแอนซีซั่นไหนครับเนี่ย
มาเป็นครั้งแรกค่ะซีซั่นแรกค่ะ
โอ้ซีซั่นแรกเลยสิบสี่วันผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างแชร์เพื่อนๆหน่อย
ก็รู้สึกว่าหุ่นเปลี่ยนไปนะคะก็คือสัดส่วนลดลงอย่างชัดเจนเลยอย่างภาพ before after นะคะอืมแต่ว่าน้ำหนักน้ำหนักแอนอะน้ำหนักเท่าเดิมเลยก็คือสี่สิบเจ็ดเท่าเดิมแต่ว่าสัดส่วนเปลี่ยน
อ่านี่แหละมาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมีเป้าหมายยังไงต่อครับ
คือจริงจริงๆอ่ะตั้งเป้าหมายไว้ก็คือมี <laughs> มี save รูปดาราคนหนึ่งไว้เหมือนกันแต่ว่ายังคือคือหุ่นก็ยังไม่ได้เป๊ะขนาดเขาขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็ใกล้เคียงแหละ
อ่า
ก็จะทำต่อไปให้มันได้ตามเป้าหมายค่ะ
อ่ะอยาก โอ้สุดยอดเลยนะครับทำต่อครับใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่าบางทีเป้าหมายเราอ่ะมันต้องใช้เวลาสักเอ่อหก สามเดือนอย่างเงี้ยเออถ้าทำต่อเนื่องได้สามเดือนเนี่ยผมว่าเริ่มใกล้เคียงที่สุดแล้วแล้วถ้าไปถึงหกเดือนได้เนี่ยพีคมากๆแน่ๆนะครับวันนี้มันเพิ่งผ่านสิบสี่วันแรกเองนะครับไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วเนาะฝากกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยครับผม
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะมาหุ่นดีด้วยกันนะ <laughs>
โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแอนซึ่งเป็นพยาบาลนะครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่อย่างสุดยอดเลยนะครับพวกเราก็ส่งกำลังใจนะครับให้กับทีมแพทย์พยาบาลนะครับที่ต่อสู้อยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นกำลังใจมากๆเลยแล้วก็รู้ว่าทุ่มเทมากๆแล้วก็ แบบว่าทำเพื่อทุกๆคนจริงๆนะครับก็ขอให้ปลอดภัยนะครับในการทำงานนะครับผมแล้วก็เป็นหุ่นได้อย่างที่ต้องการนะครับ
ขอบคุณค่ะ